สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องการดูแลรักษารอกนะครับด้วยตนเองนะครับจุดแต่ละจุดนะครับ ตรงไหนที่เราสามารถดูแลด้วยตนเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าเราดูแลตรงไหนนะครับแล้วก็ เลือกใช้ พวก สารหล่อลื่นนะครับแบบไหนนะครับแล้วก็เลือกใช้สารหล่อลื่นตัวไหนที่สามารถใช้กับเหยื่อเบาเหยื่อหนัก หรือลดเสียงลูกปืนนะครับอะไรต่างๆนะแล้วก็ จุดไหนต่างๆที่เราสามารถรักษาด้วยตัวเองนะครับ ถ้าจุดอื่นๆที่อยู่ข้างในเครื่องผมก็แนะนำให้ไปหาช่างดีกว่านะครับหรือส่งมาที่ผมก็ได้นะครับผมก็รับล้างรอกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ บอกจุดนะครับ มาเริ่มกันดีกว่านะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นรอกอาบูนะครับLC6 นะครับ ตัว Revo LC6 นะครับจุดหลักๆนะครับสำหรับเราดูแลด้วยตนเองนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัว กล้องโฟกัสไหม กล้องโฟกัสแหละก็ชุดเฟืองตัวหนอนนะครับเราสามารถเติมน้ำมันหรือจระบีได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับน้ำมันแบบไหนหรือจระบีนะครับ แล้วก็จุดที่2นะครับ เปิดมานะครับนี่ เปิดมาก็เจอเลยนะครับนี่ปืนเม็ดนี้นะครับนี่ ปืนฝั่งแม่เหล็กนะ เราเจอเราเห็นนี่ก็คือสามารถหยอดได้ในตัวเองนะครับ แล้วก็อีกจุดนะครับนี่ นะครับอีกจุดก็จะเป็น ตัวลูกปืนติดกับตัว spool นะครับฝั่งห้องเครื่องนะครับ เราถอด spool ออกมาก็จะเห็นนะครับ อันนี้ นี่ เราก็ บอกจุดแล้วนะครับว่าเราจะควร บำรุงรักษาจุดไหนบ้างนะครับมาเพื่อ รอกเราจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ เราก็จะยืดอายุการใช้งานของตัวรอกได้นะครับ มา ผมก็จะมาคุยกันตัวน้ำมันนะครับ น้ำมันนิดนึงนะครับ สำหรับน้ำมัน ที่ใช้สำหรับลูกปืน Top Speed นะครับที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับ ที่ว่าจุดไหนที่เราสมควรที่จะใส่นะครับ ก็มีแค่2จุดนะครับ Top Speed ก็ตรง อยู่กับ spool และฝั่งแม่เหล็กนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น2ตัวนี้นะ อุ้ย2ตัวนี้นะครับก็จะเป็น น้ำมันนะครับสำหรับ พวกเหยื่อเบาๆนะครับ อย่างเช่น 0.8 กรัม 1 กรัม 1.5 กรัมนะครับ 2 กรัมนะ พวกนี้นะครับ ค่าความหนืดเขาก็จะต่ำหน่อยนะครับ เพราะเขาจะใช้กับพวก ลูกปืนไมโครนะครับ พวกลูกปืนเม็ดเล็กๆนะครับสำหรับงาน stream น้ำไหลนะครับ งาน UL งานกระสูบนะครับ อะไรต่างๆที่ตกเหยื่อเล็กๆนะครับเน้นเหยื่อเล็กๆนะครับอันตัวนี้ค่าความหนืดเขาอันนี้เบอร์0นะครับเนี่ยเขาจะเขียนไว้เบอร์0นะครับ ค่าความหนืดเขาก็จะต่ำนะครับ จะต่ำมากนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ค่าความหนืดก็ต่ำเหมือนกันครับ เป็นของ Shimano นะครับ BBS นะครับ ค่าความหนืดเขาก็จะต่ำเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ก็ จะไม่ต่ำเท่าตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้แทบจะเป็นน้ำไปเลยนะ แต่ ข้อเสียของเขานะครับ คือ ข้อเสียของเขาลื่นก็จริง แต่สำหรับพวกลูกปืนเซรามิกนะครับ มันจะชอบมีอาการมีเสียงนะครับ เวลาตีนะไอ้พวกนี้ เพราะว่าความลื่นเขาลื่นสุดนะครับเขา ค่าความหนืดเขาไม่ค่อยแบบชโลมกับตัวเม็ดลูกปืนมากเท่าไหร่ เขาจะโลมผิวบางๆเลยนะครับ แล้วก็เสียงมันก็อาจจะมีนะครับสำหรับ ลูกปืนที่เป็นลูกปืนค่ายจีนนะเขาก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับนี่ เสียงประมาณนี้เลย นี่จะมีเสียงอย่างนี้นะ เนี่ยบางคนก็รำคาญนะครับ เสียงนี้นะลื่นก็จริงนะครับ แต่จะมีเสียงประมาณนี้แหละนะ นี่ ผมก็บอกคร่าวๆนะครับ ส่วนนี้อันนี้ก็เป็นน้ำมัน Top Speed เหมือนกันนะครับ ก็ใช้หยอด ตัว ลูกปืนฝั่งแม่เหล็กและลูกปืนฝั่งห้องเครื่องนะครับ ติดกับ spool เหมือนกัน แต่ตัวนี้ ลดอาการมีเสียงนะครับ เป็นลูกปืนสำหรับตัว ลูกปืน Top Speed เหมือนกันเห็นไหมจะมีความหนืดนะครับความหนืดในระดับหนึ่งลดอาการมีเสียงได้นะครับ เหมาะสำหรับลูกปืนที่เป็นลูกปืนเม็ดใหญ่นะครับ พวกลูกปืนเม็ดใหญ่ แล้วก็ลูกปืนเก่าหน่อยนะ มันก็จะลดอาการมีเสียงของลูกปืนได้นะครับ ใส่เซรามิกก็ได้เหมือนกันครับลดเสียงได้เหมือนกันนะ ลูกปืนเซรามิกก็ใส่ลดเสียงได้เหมือนกันนะครับ ส่วน น้ำมัน2ตัวนี้นะครับ อันนี้น้ำมัน อันนี้จาระบีนะ อันนี้จาระบีค่าความหนืดเขาจะออก ไม่หนืดมากนะครับสำหรับ สองตัวเนี้ยก็คือสำหรับงานเฟืองตัวหนอนนะครับ อันนี้จาระบี อันนี้น้ำมัน แต่น้ำมันตัวนี้จะหนืดมากเลยนะครับจะสังเกตเห็นไหม เหมือนตัวเนี้ย เห็นไหมตัวเนี้ย ตัวนี้ยังหนืดน้อยกว่านะครับ เห็นไหม ผมจะดูตรงฟองอากาศอะที่มันไหลอะ เห็นไหม อันเนี้ยจะมีค่าความหนืดนะครับ อันเนี้ยก็เหมาะสำหรับเฟืองตัวหนอนเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ก็เหมาะแล้วแต่คนชอบนะครับ คนไหนชอบแบบน้ำมันก็อาศัยว่าหยอดง่ายนะครับ ใส่ง่ายนะ น้ำมันนี้ก็ใส่ง่ายนะครับ ก็คือ หยอดใส่เนี่ยใส่จุดพวกเนี้ยมันก็ได้เลยไงหยอดมันก็ไหล แต่สำหรับจระบีนะครับจระบีเราก็ต้องแบบหยอดแล้วก็หมุนด้วยนะ คือหยอดไล่อะครับ มันก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะสำหรับจุดนี้นะครับ ก็จะเลือกใช้จะเป็นน้ำมันก็ได้ แต่เป็นน้ำมันที่มีค่าความหนืดสูงนะครับ อันนี้ความหนืดสูงเลยนะครับ เทียบเท่าก็ประมาณน้ำมันเครื่องรถเราอะ แต่อย่าไปเอาน้ำมันเครื่องรถใส่นะครับ <laughs> คนละอย่างนะครับ คนละเบอร์นะแนะนำให้ไปซื้อที่เป็นน้ำมันของตัวรอกเองนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น จาระบีอาบูเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ตัวนี้มันก็ มันจะออกเหลวหน่อยนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกใส่ชุดเฟืองนะครับ ที่เป็นชุดเฟืองเก่าๆ มันก็อาจจะ อันเนี้ยใส่ชุดเฟืองรอกใหม่ได้ แต่ถ้ารอกเก่าๆที่มันขึ้นมืออะไรต่างๆ มันต้องใส่อีกเบอร์หนึ่งที่มีความหนืดสูงกว่านี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็มาใส่ไอตัวเฟืองตัวหนอนได้เหมือนกันนะ จุดหลักๆนะครับ ที่เราก็สามารถดูแลรักษารอกด้วยตัวเองก็มี3จุดหลักๆนะครับ ก็ตามที่ผมบอกไปนะครับ ก็ เดี๋ยวนะ ผมก็จะมาบอกว่า หลักๆอ่ะก็คือ รอกที่ผมใช้ก็จะเป็นแบรนด์ อาบู shimano Daiwa นะครับ นี่ รอกแต่ละตัวนะครับ ผมก็มาเรียงๆนะ อันนี้รอกที่ผมใช้งานบ่อยๆนะครับ ผมก็ต้องมาดูแลรักษาเขา ให้เขาอยู่กับเราไปนานๆนะเราก็ต้องดูแลรักษาเขาด้วยหน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ shimano นะครับ นี่แบรนด์ shimano นะ อันนี้จะเป็นงานหนักนะตัวนี้จะเป็นงานหนัก ตัวนี้เป็นงานเหยื่อเบานะครับ BMS นะครับ อันนี้ shimano BMS ปี 2017 นะครับ อันนี้ Antares ปี 2019 นะครับ ไม่ใช่ DC นะตัวนี้ แต่รูปทรงเขา DC นะครับ มันจะ เหมือนตัว PE 2020 เลย คล้ายๆกัน เพราะว่าปี 2019 มัน ปี 2019 เขาจะเป็น โมเดล หลักก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็น Daiwa นะ Daiwa ก็จะออกวินเทจนิดนึงนะครับ เป็นนายักษ์นะครับ เป็น รอกรุ่นเก่าแล้วครับ เป็น TDZ นายักษ์นะครับเขาจะเรียกกันอย่างนี้นะ นี่นาม นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Shimano Bantam นะครับ 10SG นะครับวินเทจนะครับ รุ่นเก่ากึกเลย รุ่นนี้หลายปีที่แล้วแล้วนะครับ Bantam 10SG นะครับ ผมโม spool นะครับโม spool ใหม่ แล้วก็โมชุดหน่วงใหม่นะครับ เดิมทีก็เป็นชุดหน่วงแม่เหล็กมาเหมือนกันนะครับ ผมก็โมใหม่นะครับ เป็นรอกรอบช้านะครับ เล่นสนุกนะครับ ไปเล่นเท็กซัสก็สบายนะครับตีเหยื่อ 2-3 กรัมสบายบื้อเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ การดูแลรักษารอกนะ ก็นาๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับมือเก่าหรือมือใหม่นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวกดติดตามไว้หน่อยนะเดี๋ยวเราจะมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตหรือมาเล่าสู่กันฟังนะครับถ่ายโอนข้อมูลนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ถามไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาตอบให้นะหรืออยากดูแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่า อยากดูแนวไหนนะครับ ว่าอยากรู้อันไหนจุดไหนอะไรต่างๆก็ลองทักมาผมถ้าผมมีโอกาสผมก็จะทำคลิปให้นานาได้ชมนะครับ ยังไงก็ฝากช่อง T.L Fishing ด้วยนะครับ ยังไงก็บ๊ายบายครับผม